ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาลงอีกวันนะครับ เพราะว่าวันนี้พี่สองเขามานะครับผมก็ วันนี้ก็มีผมคุณเน็ตพี่สองนะ วันนี้ก็จะมาเล่น Buddyfight กันนะครับผม ก็เรามาเริ่มกันเลยมา ก็จะเป็น deck Dragon นะครับปะทะเออเอ็นปะทะอะไรนะไม่ใช่เหรอ Danger World นะครับ
เดนเจอร์
สายก็ยังกี้กับ Dragon นะครับผม
เย่
นั่นแหละครับ เราก็มาเริ่มกันเลยมา
โดนยังกี้ตบแน่
เฮ้ยเสมอเสมอ พี่เริ่ม
ใช้กฎงานแข่งเอ้ยตอนนี้คือใช้กฎงานแข่งใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
เออพี่เริ่มก่อนนะดอ
ใครแพ้เลือกก่อนว่าจะเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังนะจ๊ะ
ชาร์จแอนด์รอ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เซต
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ my god
กาก้าแม่งไม่ถูกกับมึงวะ
โอ้ my god กากาไม่ถูกกับกู
ทิ้งมือหนึ่ง
กูอยากให้เขาดูมือมากเลย
ทิ้งมือหนึ่ง
อ่าที่ว่าหนึ่งอะ อะไรดีมึงคิดก่อนคิดยากว่ะ
อย่างนั้นจั่วสอง
ฝั่งก๊อตยังกี้ไล่เวทมนต์คู่แข่งทิ้งหนึ่งใบบนมือแล้วจั่วสองใบ
ทิ้งมันกูไม่ทิ้งอ่ะ
คอเป็นตัวฟาร์มไหม
คู่แข่ง คู่แข่งชาร์จหนึ่งเกตแล้วก็บัดดี้คอลเด้งเลือดหนึ่งด้วย ครับ
ถ้ามียังกี้อยู่บนสนามได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
สนามกูแคบจังวะ เห็นเกตบาโดดิ
เห็นเห็นเห็นกูจัดกล้องไปแล้วโถ
อีกรอบหนึ่ง
ขยับ
ลงอีกรอบ
คู่แข่งชาร์จอีกหนึ่งเกต
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ก็วันนี้ก็จะอธิบายอธิบาย skill อย่างละเอียดนะครับผม
เพราะว่ากูเป็นคนภาค
ใช่ครับ
เกมบิดนะครับยกขึ้นมือทุกใบ
อ่ะ
ที่เป็น monster ไปปั๊มอีกรอบหนึ่ง
คู่แข่งชาร์จเขาอีกหนึ่งเกต
ปั๊มอีกรอบหนึ่งปั๊มไปเรื่อย
เนี่ย มันเตรียมรีเกตแล้ว
ปั๊มไปเรื่อยปั๊มไป
เตรียมรีเกตแล้ว
ปั๊มไปเรื่อย
เตรียมรีเกตแล้ว
ปั๊มไปเรื่อย ปั๊ม ปั๊มไปเรื่อย
อะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยครบอย่างวะเนี่ย
ผมละยังยังยังขาดตัวหนึ่งครับ
ยังขาดใบหนึ่ง
โจมตีละ
หูเจ็ดเกตอะ
หนึ่งขีด
เฮ้ยเขาไม่มีรีเกตวะ
เปิดมา ไม่มีอะ
โอ้ยเสียใช้เกตฟรีนะ
ไม่พอใจ
กากาไม่ถูกกับมึง
โอ้
ปกติเขาจะคอร่างธรรมดาก่อนอันนี้คอร่างเทพเลย คอเป็น burst mode ลงมาลงมาได้แค่หนึ่งขีดนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงมาด้วยเทคทีอีโว
ยกเลิกครับมีเลือดหนึ่งด้วยเราเราได้เพิ่ม
ผ่านผ่านผ่าน
เออพี่นะ
ก็ skill คนนี้เลย
เอ้ยลืมอะไรไปเปล่าเทคเมนเฟส
เลสเซ ไม่เป็นไรไม่ค่ะไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันแล้วไม่เป็นไร
อ่ะเตือนไว้ก่อน
ก็ลืมแต่
เพื่อเธอหน้าลืมอีก
ก็พูดก็พูดไป
เอาคู่แข่งคนนี้เลย ตรวจสอบ
แกมบิดครบแล้ว หรือเขาใส่สามวะ
ก็ดูรูปนะ
แกมบิดครบแล้ว ถ้าเขาไม่ใส่เกินสองใบนะ แต่น่าจะใส่สองใบแหละ ไม่งั้นแม่งเยอะไป
พอ
ยังกี้โอเวอร์ไซส์
โอไซหนึ่งใบ
ตรงนี้
เกต
เขาขยับไปไม่ถนัด
ไหลด้วยเจ็บไหลยังเมื่อกี้มองไม่เห็น
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเมื่อกี้มีแปด
ขอไป ขอเกต
ทำลายไหมเอ๊ะทำลายตอนทำลายได้ป่ะ ทำลายตอนถูกทำลายลืมลืมลืมโทษโทษ
นอนมาแมว
ไปยันที
เย่
ขอขอครั้งไอ้ครั้ง
ครั้งที่สามแล้ว
ครั้งที่สามเหรอ
พอไปนั้นก็ยกได้อยู่เพราะว่าใช้ skill ได้
หนึ่งสองสาม
ก็
ทำลายได้ปะ เนี่ย
ทำลายไปไหน
เนี่ยทำลายอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อมัน oversize
โอเวอร์ไซโอเวอร์ไซไม่ไม่ถือว่าถูกทำลายนะครับให้ความรู้ไปในตัว
เป็นการลงหลุมนะครับผม
ให้ความรู้ไปในตัว
เอาอันนี้ไป
เสียงเพลงเบาไปไหม
เสื้อคลุม
กูไม่ถูกกับกาเก้าไอ้เหี้ย
ขอเกตหน่อย
ตอนนี้ฝั่งคนเซียมีสองเกรดแล้ว
จะตีละจะตีใส่กากา
เข้ามาครับผม
จบเสร็จ
ไม่ถูกกับกูจริงๆเรื่องอะไร
ขอ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ใบนั้นขึ้นมาก็ได้แล้ว
ขอมือ โจเลย
เอ้ยใบนั้นแรกก็สองเกรดกับหนึ่งหนึ่งใบเลยเว้ย ทิ้งใบนั้นจ่ายสองเกรดแรกก็หนึ่งใบแล้วเว้ย
ไม่คุ้มไอ้เหี้ย
เธอหน้าเขาไม่มีเกรดใช้ด้วยเว้ยเกรดเราอะ
เกมเราไม่มีใช้ไง
เกรดเขา
ไม่ไงก็
ถ้าเขาไม่คออีกก่อนนั้นอะ
แป๊บนึงดี
เออใบใบนั้นขึ้นก็เล่นได้แล้ว
ยี่สิบสองใบที่เป็น
เผ่ามังกรเทพ
มังกรเทพที่ชื่อไม่ซ้ำกันนะ เป็นมอนใช่ไหม
ใช่แล้ว หยิบ เอ่อกาก้ากับตัว ไซส์สองที่เอามาเล่นกับกาก้า
ลงกาก้าครับผม คอน้ำกัดจะหลุมเข้าโซ่จ่ายหนึ่งเกจ
มาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะโดน
เป็นทันเฟสครับ
กาก้าทำลายหรือไม่ จังหวะนี้
ตีสองครั้งครับผม
รอเขาตีแล้ว
เชื่อเชื่อเชื่อไหมนี่ อย่างนั้น
ฝั่งการ์ดยังกี้ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ลืมอีกแล้วลืมเวสเซ็ตปะเอ้ยเวสเซ็ตแทนแล้วนี่ว่ะ
จวนหนึ่ง
คนนี้ตีข้าง ตีข้าง
power อะไร
หกพัน
สองพันเอ้ยหกพันหกพัน
หกพัน
ปล่อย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 
หนึ่งขี
หนึ่งคีไฟเตอร์เนาะ
ครับผม
Triple Attack
ผ่านเลย ก็มือก็ง่อยอย่างเงี้ยนะ
เหรอ
เจอยังกี้ด้วยมึงเอ้ย
ไม่คือคือคือต้นเกมอ่ะคือกูค่อยพูดตอนจบคลิปได้ปะคือกูเห็นไอ้ถามเน็ตถามเน็ตนะครับผมมือผมแบบ ว้าว
มือว้าวเลย
ว้าวอ่ะ
คือกะ
มือมีกี่ใบมือมีกี่ใบครับ
สองใบครับผม
สองใบ
มือกะไม่ตายกันเลยทีเดียว
กลับไปตาย
เอ้ยทิ้งมือหนึ่ง
<laughs> ทิ้งเป็น burst mode ไป ฝั่งยังกี้ได้จั่วการ์ดสองใบ
ไม่เห็นมีเลย
จะหนึ่ง
ไม่เห็นดีเลย มีการ์ดบิน
ไปหาตัวตัดมือแล้วเขาหาตัวตัดมือแล้ว แตกแพ้
เยี่ยมเลย
ขอไปนี้
ฝั่งก๊อตเด็กเริ่มน้อยละ
ขอเกตล่าง
ไม่เก็บร้านเลยว่ะโทษโทษโทษ มือลั่นมือลั่น
ขอเกต
ปิ้ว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 
ไลท์เลย
หมด
ตาย
หมดทุกอย่าง
ลิงแอทแทกทิ้งมือหนึ่ง
หมดทุกอย่าง คือต้นเกมต้นเกมฝั่งกาก้าจั่วขึ้นมาโลหกใบ
โลหกใบครับ แล้วเอ้ยโลห้าใบแล้วยังทีหนึ่งใบ โลเขียวสามเอ้ยโลโลไอ้นี่โลอะไรวะเขาเรียกโลอะไร โลอะไรวะเขาอ่านกันมันนึง
โลโลโมสามแล้วก็ลดสาม damage
ใช่โลโมสามแล้วก็โล
เอ้ยทำให้
โลเด้งสามนะครับผมแล้วก็มีรอยัลทีหนึ่งใบนะ
ทำให้ มีโลฟ้าด้วย
ซึ่ง เออโลฟ้าด้วยหนึ่ง นั่นน่ะมึงอะนะเล่นยังไง เล่นยังไงเล่นยังไง
กันไงกันกัน
ไม่ได้กันเลยสัตว์
เอเชียเลือกก่อนเลย
เริ่มหลังครับเอ้ยมันหนึ่งขอดูก่อนขอดูมือก่อนค่อยพูด
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยเขาเริ่มหลังเว้ย
ใครเริ่มหลัง
แล้วมึงดูมือก่อนใจเย็น
ไอ้เฮียเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเว้ย มึงไม่ต้องดูมือแล้วไอ้เฮียมึงสมควรเริ่มก่อนนะ
อ่ะเริ่มก่อนมา เชิญจั่ว
มึงสมควรเริ่มก่อนอ่ะไอ้เหี้ยต้นเกมเขาตัดมือตัดเกตมึงหมด เล่นได้ ฝั่งยังกี้โชว์มือมานิดนึง
บัดดี้ขอ
แต่ก็ไม่เป็นไร
ไม่เห็น ดูกับมืออยู่
หมายถึงเขาไม่เห็น
เราอะไม่เห็น
ลายเป็นกาออราเคิลเด้งสองไลท์จั่วการ์ดสองใบเมื่อมีดากอนอยู่บนสนาม
เด้งสองไลท์
เลือก
อะไร อะไร
จั่วการ์ดสองใบลายมามีเผ่ามังกรเทพแต่ถ้ามีดากอนเด้งสองไลท์ด้วย เออกากาบกดบัตรกิจไปแล้วก็ความด้วยนะจ๊ะ
จะเหรอดอ
เพลงเบาไปปะวะ ทำไมเพลงนี้มันรู้สึกเบาๆเพิ่มเสียง
ชาร์จ ดอ เกมกี่แบบ
เอาในเครื่องมึงดับ
ฮะ
เครื่องมึงดับ
เจอ
ไม่ได้วะ
กด ลาดขี้
เฮ้ยแม่งเฮีย
อะไรล่ะ
เอ้ยรหัสกูแล้วอ่ะ
มึงก็เห็นรหัสกูแล้ว
กูไม่เห็นกูจำไม่ได้
ล้อไอสัตว์
มึงจำรหัสกูได้ไหม
ไม่ได้
มึงง่ายตายห่า
กูจำไม่ได้ ทุกครั้งกูก็จำไม่ได้ กูเคยเห็นมึงใส่สิบครั้งกูยังจำไม่ได้สักครั้งเลย กูรู้มันง่ายกูไม่เคยจำ จำได้แค่ล่าสุดจำได้แค่ตอนนี้แล้วเดี๋ยวกูก็ลืม
คอ
นอนมาแวว
ขอไปหนึ่ง
แป๊บนึงนะคิดก่อนอ่ะ
ต้องคิดหรอกไอ้เหี้ยมันเอาลงดรอปมันเป็นคอคอร์สเคาน์เตอร์ไม่ได้ด้วย
เกต
อะไรอะ
แล้วก็ไหล แอทแทกเฟส
เอามา
อุ้ยสีสด
เอ้า
เราเชื่อ
ไม่มึงว่า
หมูเบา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 
อ้าวจริงเหรอแค่เนี้ย ทำไปต่อเลยวะเนี่ย
มือยังกี้ดูทรงเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่า
คิดว่าปิดได้ไหม
ฝั่งกาก้ากำลังคิดอยู่ว่าปิดได้หรือเปล่า
ได้มา
ชาร์จจั่วไปแล้ว แล้วไงต่อ ลงกาแค่ไปแล้ว
แคตโต น้องแมว
ชาร์จจั่ว
น้องแมว
ชาร์จจั่ว อันนี้ยังไง ยังไงต่อไหม
พอ
มาแล้ว
รอยัลที
ไล่
สามโอเคพอดี มานี่มานี่
เรียบร้อย
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
เฮ้ยยังไม่จบอะไรจบได้แล้วยาวแค่นั้นแหละ ถือว่าฝั่งยังกี้ยื้อไปได้หนึ่งตา
เก้าสิบ
เป็นการที่เกรียนมากๆเริ่มหากันได้แล้วนะครับสำหรับรอยัลที
ไม่เทิร์นแซดไม่เทิร์นแซด
ไม่เทิร์นครับไม่เทิร์นเขามีขายครับอย่าลืมไปซื้อกันนะ
ขายของอะขายของเขาไม่ได้สปอนเซอร์เรา
เขาไม่ได้สปอนเซอร์เราซื้อเอง
เราซื้อเอง
จั่วสอง ใช่ปะ
ใช่
กลางอยู่เท่าไหร่สองพันกาแคตตี้ หนึ่งครั้งที่หนึ่ง สองขีด สองขีด
ชีโวไม่ได้นะอย่าลืมนะ
ดูแล้ว
เปิดดูการ์ดสามใบ
ไฟนอล
ไล่เนี่ยโห
ไอ้เหี้ยยังรอยังรอ
โอ้โห
skill นะครับเปิดสามนะครับได้หนึ่ง life นะครับผมแล้วก็หยิบการ์ดหนึ่งใบอะไรก็ได้ขึ้นมือแล้วที่เหลือบวก gauge นะครับผมก็ นะครับก็ไม่ตายใจสองสอง gauge ยิงห้า life นะครับผมลดไม่ได้นะ
ตอนนี้เป็นใบสามัญประจำบ้านของดากอตเอ้ของดากอนเบอร์ไปแล้ว
อะไรครับนี่เปิดเทปครับ
มึงได้เริ่มก่อนเนี่ยฮะ เขาไม่ได้ฟาร์มต้นเกมไง
รอบนี้คือปล่อยชุบใช่ไหม
ใช่ใช่
มาแล้วครับผมว่าคลิปนี้ก็จะ <laughs> คลิปนี้ผมก็จะไม่ถิ่นเถื่อนนะก็เหมือนเดิมแหละ นะก็เหมือนเดิมนะ นั่นแหละผมก็คนเดิมแหละผมไม่ใช่คนใดคนอื่นใดเลยนะครับผม
เริ่มก่อน
เชี่ยเขาเริ่มก่อนวะ
ดอ
เรียบร้อนเรียบร้อน
เฮ้ยไม่เรียบร้อยโอ้เรียบร้อยเนี่ย
อ่าดอ
ฮันแน่เดินได้อยู่
ไม่แย่ไม่แย่
เจ็ด ขอมือ ไปหนึ่ง ตัวสอง
ติดเวสเซ็ตด้วย
มีเพลงอะไรที่มันมันพวกนี้วะ
ขอเกตหนึ่ง
เอาไปเลย
ขอเกตหนึ่ง
ทำไมคุณต้องใส่เสื้อ
เลื่อนไปก่อนดี เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปเรื่อยเลื่อนไปเรื่อยต่อไปเรื่อย
อันแรกเฟส
ฟางอะไร
ปฏิสองที่ ไทยเอ็น เมนเพจไม่ได้บอกด้วยนะ
งานยาบ
หยาบจริงหยาบอันนี้อันนี้หยาบจริง
บอกแล้วเขาเริ่มก่อนมึงตาย
อันนี้หยาบหยาบมากเลยดูนะ เกลียดแน่ๆดูอ่ะ
ขอเกต
เอาไปเลย
ขำคิกคิกคิกต้องมีต้องมีต้องมี
ผ่าน
โอ้ผ่านง่ายๆเฮียแม่ง
จอ
เด็กเชใช่
แพ้ดิ
ชาร์จ
ไหม
เหรอ
ไม่ถูกกันก็ต้องแพ้ไป
ประมาณนี้ก็มา
ดากอตนี่คือดานี่คืองานแข่งดากอตกูรู้แล้วทำไมไม่ทำไมไม่ได้แถม
โดนคีออสก็ยังกี้ตบหมดเนี่ย
เด็กพระเอกอย่าเล่นนะ เด็กไม่เก่ง
เรียกพระเอกตอนนี้มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกต้องรอล้างชินนะ อ่าตีตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับไปเลย
ในเรื่องมันชนะได้ไงวะ
ฮะ
ในเรื่องมันชนะได้ไงวะ
เอ่อ skill พระเอก
โอ้ย
ตอนนี้ขอทิ้งแล้วหนึ่งคู่แข่งใช้หนึ่งเกต
<laughs> ทุกเรื่องเลยแม่ง skill พระเอกตั้งแต่กาโอไอ้เหี้ย
ชนะฮาสุคุได้อะ
ยังยังทึ่งกับอีเปิดสามของเบาอยู่เลย
ขอขอเกต
เปิดเจอได้ไงวะ
เปิด ตีตี infinity
มีใบเดียวใน deck ด้วยประเด็นอะ
เออ
แอทแทก
ใบเดียวใน deck ด้วย
แอทแทกเฟส
เข้ามา
ตีถ้าเกตตั้งมันหนึ่งมีดับเบิลแท็ก
ไหล โอเคสำหรับคลิปนี้ ยังกี้มัน
ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเอ้ยยัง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 
ยังกี้มันฝ่ายชนะ
ยังก่อนยังกี้เป็นฝ่ายชนะนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องคุณเน็ตด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งคลิปล่าสุดไว้ให้นะก็ อาจจะลงคลิปนี้พร้อมกันหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า นั่นแหละถ้าใครอยากขอ list อะไรมาก็เดี๋ยวอาจจะทำให้นะครับผมส่วน เล็ก list เอ่อ
อากิโตะ
อากิโตะนะครับผมเราก็ต้องขอปรับก่อนนะให้มันดีกว่านี้ก่อนแล้วผมจะทำแค่โครง หรือว่าจะเอา deck เต็มเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมดูก่อนอีกทีนะ
ส่วนช่องผมมีตารางลงไว้แล้วครับวันพฤหัสกับเสาร์
ก็ผมลงวันไหนก็ได้ครับว่างครับวันไหนว่างก็ลงนะ ก็แค่นั้นแหละ
<laughs> ลงแบบโมโมซัวๆมา
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
ไม่ไม่โปรโมทช่องตัวเองอะโปรโมทช่องกู
โปรโมทแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไง
ให้ช่องกู <laughs> มึงบอกแค่นั้น
โปรโมทไปแล้ว
อ่ะโอเคโอเค
ก็เดี๋ยวทิ้งเพจร้านไว้นะถ้าใครอยากไปดูนะก็เดี๋ยวทิ้งให้ไว้นะเอ้ยไว้ให้นะครับผมก็อย่าลืมนะ
งั้นก็ บ๊ายบายจ้า
อุดหนุนเยอะๆร้านเขาจนแล้ว บ๊ายบายปิดคลิปปิดคลิปแล้วจริงๆปิดเลย
<laughs> บ๊ายบายจ้า
ปิดเถอะ